เรื่องเล่าก่อนตาย เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ ขอให้ฟังไปในทิศทางของความบันเทิงนะครับ จงใช้วิจารณญาณในการฟัง เรื่องนี้เกิดมาได้ประมาณ ยี่สิบแปด ปีครับ ตอนนั้นผมอายุ ยี่สิบห้า ผมเจอมรสุมชีวิตเยอะมาก ผมมาทำงานที่กรุงเทพได้ประมาณ สี่ ปี และไม่ได้กลับไปบ้านที่ต่างจังหวัดเลย ตอนนั้นทุกอย่างมันก็ไม่มีปัญหาอะไร ทั้งเรื่องงาน ความรัก ผ่านไปได้ด้วยดี จนผมอายุย่างเข้า ยี่สิบห้า ปี ชีวิตของผมก็เริ่มเปลี่ยน เริ่มต้นจากความรัก มันเริ่มมีมือที่สามเข้ามาเกี่ยวข้อง แฟนของผมนอกใจ แอบไปมีกิ๊ก จนวันหนึ่ง ผมจับได้ แล้วแฟนของผมไม่ยอมรับ เราเลยมีปากเสียงกัน แล้วทุกอย่างก็พัง ทั้งความรักและงาน ผมกินเหล้าทั้งวัน งานการก็ไม่เป็นอันทำ จนหัวหน้างานเรียกผมเข้าไปคุย แล้วเชิญผมออกจากงาน ในตอนนั้น ผมก็อยู่ที่ห้องเช่านั้นมาเรื่อยๆ จนครบตามสัญญาเงินที่มัดจำไว้ แล้วพอครบกำหนด ผมก็ต้องสมสารกลับมาบ้านที่จังหวัดขอนแก่น ตอนนั้นสภาพของผมมันแย่มาก ผมรู้ตัวเองดี ผมเดินทางกลับมาที่บ้านด้วยรถทัวร์ กว่าจะถึงขอนแก่นก็เป็นเวลาดึกแล้ว ซึ่งตอนนั้นมันเป็นหน้าฝน ผมลงจากรถทัวร์แล้วต้องต่อรถสองแถว เข้าไปยังแถวบ้าน ในตอนนั้นฝนก็ตกพรำๆ รถสองแถวมันไม่สามารถขับเข้าไปถึงบ้านผมได้เลย ผมต้องลงรถแถวถนนกลางของหมู่บ้าน แล้วเดินเข้าไปตามคันนา ลัดเลาะต้นไม้ ต้นหญ้ามากมาย ในขณะที่ผมเดินไปเรื่อยๆ ร่างกายของผมเริ่มรู้สึกแย่ ที่แย่ก็เพราะผมไม่ดูแลตัวเอง ตั้งแต่เกิดเรื่อง ข้าวปลาไม่กิน กินแต่เหล้า ผมเดินตามทุ่งนาไปเรื่อยๆ ท่ามกลางสายฝนตกพรำๆ ผมเดินมาไกลแค่ไหนไม่รู้ เพราะจิตใจของผมไม่อยู่กับตัวเองเลย ใจผมคิดถึงแต่แม่ อยากกลับไปหาแม่ให้เร็วที่สุด ในขณะที่ผมกำลังเดินไปเรื่อยๆนั้น ผมได้มองเห็นกระท่อมหลังหนึ่ง อยู่ทางด้านซ้ายมือของผม ผมเดินเข้าไปในกระท่อมนั้น ตอนนั้นสิ่งที่ผมเห็นในกระท่อม คือ มันจะมีจานข้าว กับข้าว น้ำเหล้าบุหรี่ วางอยู่ในกระท่อม แล้วก็มีเสื่ออยู่ผืนหนึ่ง ปูอยู่ที่พื้นกระท่อม สภาพของกระท่อมนั้น มันยกพื้นขึ้นมาสูงไม่มาก มีหลังคาแต่ไม่มีฝาผนัง ผมเข้าไปนั่งอยู่ตรงนั้นสักพัก ก็เริ่มรู้สึกหิว ในเวลานั้น ผมไม่รู้ว่าของที่วางตรงนี้มันเป็นของใคร ผมถือวิสาสะกินของพวกนั้นทั้งหมด โดยที่ไม่ได้ขอใครเลย ผมกินไปน้ำตาก็ไหลไป รสชาติของอาหารมันเหมือนฝีมือของแม่ผมเลยครับ แม่ครับ ผมคิดถึงแม่ ผมกำลังจะกลับไปหาแม่นะครับ ผมกินไป ร้องไห้ไป แต่ใจผมก็ห้ามตัวเองเอาไว้ไม่ให้นอน แล้วผมก็เดินต่อไป ในขณะที่ผมเดินไปเรื่อยๆผมได้เห็นกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งยืนอยู่ทางด้านหน้า ผมหยุดแล้วมองคนกลุ่มนั้น ว่าเขาทำอะไรกันอยู่ แต่ด้วยความมืด และฝนที่ตกปรอยๆอยู่นั้น ทำให้ผมมองไม่ชัดว่าเขาทำอะไรกันอยู่ ผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆอย่างช้าๆผมเห็นแล้วครับ คนพวกนั้น เขากำลังยืนรำกันอยู่ มีทั้งเด็กและผู้ใหญ่กลุ่มนั้น มีประมาณหกคนครับ พอผมเดินเข้าไปใกล้ ผมก็ต้องตกใจกับสิ่งที่ผมเห็น เฮ้ย ทำไมคนพวกนั้นแต่งตัวแปลกๆผู้ใหญ่สองคนแต่งตัวเหมือนนางรำ เขากำลังรำอยู่ แต่ไม่มีหัว ส่วนเด็กกับคนแก่ หญิงชายที่ยืนอยู่ก็มีร่างกายที่บิดเบี้ยวผิดรูปพวกเขากำลังจะเดินมาหาผม ในตอนนั้นผมยืนตัวแข็งอยู่ทำอะไรไม่ถูก แล้วอยู่ๆก็มีอะไรบางอย่าง กลิ้งมาหาผมที่พื้น เฮ้ย มันคือหัวเด็กครับ ผมรีบตั้งสติ วิ่งย้อนกลับไปทางเดิมที่ผมเดินมา ตอนนั้นผมวิ่งไม่คิดชีวิตเลยล่ะครับ แต่วิ่งเท่าไหร่ก็ยังไม่ถึงกระท่อมนั้นเสียที จนผมมาสะดุดกับอะไรไม่รู้ ผมล้มลง แล้วก็มีเสียงเสียงหนึ่งดังขึ้นมาว่า ลูกเอ้ย กลับมาบ้านเรานะลูก แม่คิดถึงลูก กลับมาอยู่กับแม่นะลูก นั่นคือเสียงของแม่ผมครับ ผมมองหาเสียงนั้นแล้วรีบลุกขึ้น พอผมลุกขึ้นได้ ผมมองไปรอบตัว ตกใจมากเลยครับเพราะสิ่งที่ผมเห็นคือ สิ่งที่ทำให้ผมสะดุดล้มลง หัวของเด็กกลุ่มนั้นที่มันกลิ้งมาตามเท้าของผม แล้วผีกลุ่มนั้นมันก็ยืนรำตรงข้างทางที่ผมสะดุดล้ม ตรงที่พวกนั้นยืนรำอยู่ มันเป็นศาลไม้ที่เก่ามากแล้วในศาลก็มีตุ๊กตานางรำ เด็กคนแก่ ที่แตกหักวางอยู่ในนั้น พอผมเห็นแบบนั้น ผมก็วิ่งไม่คิดชีวิต ผมวิ่งกลับมาที่กระท่อมได้ แล้วผมก็หมดสติไป ผมลืมตามาอีกที ผมก็เห็นแสงสว่างวาบเข้าตา แล้วผมก็มองไปรอบๆตัวผม เฮ้ย นี่มันบ้านของผมนี่ แล้วกระท่อมที่มันอยู่ก็ปลูกอยู่ตรงหน้าบ้านของผม แต่ในขณะที่ผมดีใจอยู่นั้น ผมก็ได้ยินเสียงคนร้องไห้ ดังมาจากในบ้านผม ผมรีบลุกขึ้นแล้วเดินเข้าไปดู ผมเห็นแม่ของผมร้องไห้อยู่ครับ แล้วแม่ก็เอารูปของผมมากอด แล้วเดินตรงไปที่กระท่อม ผมเดินตามแม่ไปอย่างช้าๆ ทันใดนั้น ผมเข่าอ่อนครับ ผมเห็นร่างของผม นอนอยู่ที่กระท่อมนั้น แล้วญาติพี่น้องก็เอาธูปกับอาหาร มาไหว้ผม ตอนนั้นผมงงฮะ และชาไปทั้งตัว แล้วน้ำตาของผมก็ไหลออกมา พร้อมกับมีเสียงของผู้ชายดังมาจากทางด้านหลังของผม โยม ใจเย็นๆนะ อย่าร้องไห้ไปเลย โยมตายแล้ว ประโยคนั้นทำให้ผมถึงกับทรุดลงไปกับพื้น มันเกิดอะไรขึ้นกับผมกันเนี่ย แล้วทุกอย่าง ก็คลี่คลาย ความสงสัยของผมจบลง หลวงพ่อท่านเล่าให้ฟังว่า โยมกินยาฆ่าตัวตาย แล้วคนที่กรุงเทพเขาไปเจอศพโยมในห้อง เขาเลยรีบติดต่อกลับมาหาโยมแม่ ให้ไปรับศพ แล้วอาหารที่โยมกินเมื่อคืน มันก็คืออาหารที่โยมแม่ ตั้งไว้เพื่อเรียกโยมให้กลับมาที่นี่ แล้ววันนี้ก็ครบสามวันแล้วที่โยมตาย พอผมได้ฟังแบบนั้น ผมก็ร้องไห้ ก้มลงกราบ แล้วฝากขอโทษโยมแม่ ที่ผมทำแบบนี้ ขอให้โยมแม่และหลวงพ่อ จงอโหสิกรรมให้ผมด้วยนะครับ พระรูปนี้ก็คือพ่อของผมนั่นเองครับ เรื่องเล่าก่อนตายที่มาที่ไปไม่ต้องมี ก็แค่ผีอยากเล่า ขอบคุณครับ